ก็ จ้องไปจอม
เออ
คือแบบว่าถ้าเจอ
พวกพี่บอยอย่างเงี้ยแก
ที่ร้าน เจอ
ยุ่งกัน
เจอที่ร้านนี่คือรักจัด
คือหลอดหนึ่งอะหลอดใหญ่ต้องวางในตู้แกสองอันถ้าไม่งั้นอะหมอโดน พี่โดนี่ดี
เริ่มติดยัง
การขยับแล้วก็ยืดไปด้วย
เริ่มแชมป์ไทยลีก
พี่ตู่รับซ้อนบอล ช่วยกันดูแล้วก็ ฟังไว้ เดี๋ยวไปดูคนนอกนะครับอ่ะโอเคช่างมันเดี๋ยวพี่ไปคุยทางนู้นแล้วก็เดี๋ยวไอ้จัดการปัญหาให้ โอเค ชัวร์
Se fosse nós, te entregava. Se fosse você, entregava nós.
พี่ฝากด้วยนะ ฝากด้วยนะ
ก็มาปุ๊บดึงไปเลย ก็มีมัน
เอาอ่ะ
ตัวหลักบ้าน
ไปให้สุดโอ้ไปแล้วพอ ลาโต โอ้เร็วลาโตเร็ว เฮ้ย ไป มาลง โอเคไปเบียร์เช็ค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  ครับ เช็คเช็คลุย finishing finishing เอา finishing ไปไปไปเอา เช็ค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  เฮ้ยเช็ค ครับ เฮ้ย ไปไปเช็ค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  น้ำเลย ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ของล้วนๆ ไปไปเบียดเบียดเบียดเช็ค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  ให้เร็วเดี๋ยวครับให้เร็วให้เร็วให้เร็วเร็วเร็ววิ่งเร็วเร็ว ไปดีดีเช็ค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  เช็ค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 ตัวนี้สุดยอดเลย เช็คเร็ว โอ้ยเฮ้ย ไปเก็บรับเก็บรับเก็บรับ เก็บรับเลยนะเก็บรับเลยนะอย่าลืมนะยิ้มนะยิ้มยิ้มเก็บรับเก็บรับ ไป อย่าลืมเก็บรับอ่ะบอย เก็บให้เร็วจบให้เร็วแล้วเก็บรับเก็บรับด้วยจบให้เร็วแล้วเก็บรับด้วยเก็บรับด้วยเก็บรับได้5 ที5 ที5 ที ไปเช็คเลยเช็ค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 ออก15 วิให้เร็วให้เร็วจบให้เร็วแล้วเก็บรับไม่ได้เร็วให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 ้เร็ว เร็วเฮ้ย เร็วเร็วเก็บรับเก็บรับเก็บรับ ไปมาต่อมาต่อ เร็วเฮ้ยโอเคเช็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 คตามตีเลยโอ้ยมาลง เช็ค เอา
เคลียร์กันเร็ว ไปเคลียร์กันเร็ว เข้าไป press เร็วๆเข้าไป press เร็วๆ เข้าหาเร็ว